กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พี่ๆพบกับดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆนะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องนะคะใน อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบสอง ค่ะพี่ๆนะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องใน อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบสอง ค่ะพี่ๆวันนี้น้องมีพระนะคะพี่ๆนะมาแบ่งปันพี่ๆหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆเนาะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ พระช่องน้องค่ะพี่ๆเป็นพระเหมาพระบ้านนะคะ เป็นพระเช่าเหมารวมค่ะ ชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาค่ะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆนะ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการนะคะ ปล่อยให้ในราคาองค์ละสี่ร้อยบาทค่ะพี่ๆปล่อยให้ในราคาองค์ละสี่ร้อยบาทค่ะ สามองค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆนะสามองค์ หนึ่งพัน บาทค่ะ ช่องทางการติดต่อค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะพี่ๆนะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะ เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆเนาะ เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆนะ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆเนาะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆนะ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆเนาะ สี่ร้อยบาท สามองค์ หนึ่งพัน บาทค่ะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆนะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ๆเนาะ ถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ พี่ๆท่านไหนพร้อมโอนสะดวกโอนค่ะ น้องยินดีจะส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆเนาะ พี่ๆท่านไหนพร้อมโอนสะดวกโอนน้องยินดีจะส่งให้ฟรีนะคะ ถ้าเป็นปลายทางนะคะ ขออนุญาตคิดค่าจะส่งเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ๆเนาะเริ่มที่รายการแรกกันเลยค่ะพี่ๆนะด้านหน้าค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะด้านหน้าค่ะ พระสมเด็จรายการแรกนะคะพี่ๆถัดไปเลยค่ะพี่ๆน้องรายการที่สองค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ รายการที่สองนะคะพี่ๆนะถัดไปค่ะพี่ๆเนาะรายการที่สามนะคะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปรายการที่สี่ค่ะพี่ๆนะถัดไปรายการที่สี่เลยนะคะ ด้านหน้าค่ะหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆนะรายการนี้เขียนหลวงปู่ทิมค่ะวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะพี่ๆน้องวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะ ถัดไปรายการที่ห้าค่ะพี่ๆนะถัดไปรายการที่ห้าค่ะอาจารย์จงค่ะพี่ๆนะพระอาจารย์จงค่ะด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปเลยค่ะพี่ๆน้องรายการที่หกค่ะพี่ๆนะถัดไปรายการที่หกนะคะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ รายการที่หกนะคะพี่ๆไปกันต่อที่รายการที่เจ็ดเลยค่ะพี่ๆนะไปกันต่อที่พระสมเด็จรายการที่เจ็ดเลยนะคะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ถัดไปค่ะรายการที่แปดค่ะพี่ๆนะถัดไปพระสมเด็จรายการที่แปดค่ะด้านหน้าค่ะ ถัดไปค่ะพี่ๆเนาะรายการที่เก้าเลยค่ะพี่ๆนะถัดไปรายการที่เก้าค่ะด้านหน้าค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะ รายการที่เก้านะคะ ไปกันต่อเลยค่ะพี่ๆนะ ไปกันต่อที่รายการที่สิบค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ รายการที่สิบนะคะ ไปกันต่อค่ะพี่ๆเนาะ ไปกันต่อที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆนะ พระสมเด็จรายการที่สิบเอ็ดวันนี้น้องมีพระนะคะพี่ๆนะเข้ามาใหม่หลายรูปหลายองค์เลยนะคะ ให้พี่ๆเลือกดูเลือกชมค่ะพี่ๆถัดไปรายการที่สิบสองค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ถัดไปรายการที่สิบสามค่ะพี่นะถัดไปพระสมเด็จรายการที่สิบสามพระสมเด็จรายการสุดท้ายนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่สิบสามนะคะ ถัดไปเลยค่ะพี่พี่นะพระสมอ๋อไม่ใช่ค่ะขออภัยค่ะพระกำแพงซุ้มกอค่ะพี่พี่รายการที่สิบสี่ค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปเลยค่ะพี่พี่นะถัดไปรายการที่สิบห้าค่ะ พระปิดตาค่ะพี่พี่เนาะรายการนี้เป็นพระปิดตาค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงปู่โต๊ะค่ะพี่พี่นะหลวงปู่โต๊ะนะคะ ถัดไปเลยค่ะพี่พี่น้อยรายการที่สิบหกนะคะพี่พี่ถัดไปรายการที่สิบหกค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ฐานค่ะพี่พี่หลวงพ่อเงินค่ะ ถัดไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่พี่นะหลวงพ่อเงินรายการที่สิบเจ็ดค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ถัดไปเลยค่ะพี่พี่เนาะรายการที่สิบแปดค่ะพี่พี่นะถัดไปรายการที่สิบแปดค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่พี่ หลวงปู่ศรีค่ะพี่พี่นะหลวงปู่ศรีค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคค่ะสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะพี่พี่นะสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะหลวงพ่อเขียนค่ะพี่พี่นะรายการนี้เป็นหลวงพ่อเขียนค่ะพี่พี่ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อเขียนค่ะพี่พี่นะหลวงพ่อเขียนนะคะถัดไปค่ะพี่พี่รายการที่ยี่สิบค่ะพี่พี่นะหลวงปู่ยิ้มค่ะพี่พี่รายการนี้เป็นหลวงปู่ยิ้มค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปค่ะพี่ๆนะ ถัดไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะพี่ๆนะ หลวงปู่เขียวค่ะพี่ๆเนาะ หลวงปู่เขียวค่ะ ด้านข้างค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะ หลวงปู่เขียวนะคะพี่ๆนะ ถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ หลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นหลวงปู่เอี่ยมค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆนะรายการที่ยี่สิบห้าเป็นหลวงพ่อคูณนะคะ ไปกันต่อที่ยี่สิบหกค่ะพี่ๆนะหลวงปู่หมุนค่ะพี่ๆเนาะรายการนี้เป็นหลวงปู่หมุนค่ะด้านข้างค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อหมุนนะคะพี่ๆนะหลวงพ่อหมุนค่ะหมุนเงินหมุนทองค่ะพี่ๆเนาะหมุนเงินหมุนทองวัดบ้านจานตำบลจานค่ะพี่ๆนะอำเภอกันทารมค่ะพี่ๆนะจังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่ๆหลวงพ่อหมุนค่ะ ถัดไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ พระพุทธโสธรค่ะพี่ๆนะพระพุทธโสธรค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆนะ พระพุทธโสธรเมืองฉะเชิงเทราค่ะพี่ๆเนาะ ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบแปดค่ะพี่ๆพระครูยานวิราชค่ะพี่ๆนะ พระครูยานวิราชหลวงพ่อแดงค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อแดงค่ะพี่ๆนะ พระครูยานวิราชนะคะ ถัดไปรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนะ หลวงพ่อเงินค่ะ ค่ะพี่ๆนะสำหรับวันนี้นะคะ น้องก็มีพระนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆนะ หลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆเนาะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ พระช่องน้องเป็นพระเหมาพระบ้านนะคะพี่ๆเป็นพระเช่าเหมารวมนะคะ ชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆเนาะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้นะคะ วันนี้ถ้าน้องพูดผิดพลาดไปประการใดนะคะพี่ๆนะต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆเนาะวันนี้พูดผิดพลาดไปประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะสี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน บาทค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะยังไงฝากดวงใจพระเครื่องไว้ด้วยนะคะพี่ๆนะกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะพี่ๆนะกราบสวัสดีค่ะ